กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ร่วมกับ บริติช เคานซิล องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือ อพวช หน่วยงานภายใต้กระทรวง อว และเครือข่าย เปิดตัวโครงการ Famelab Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเฟ้นหานักสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายหัวข้องานวิจัย หรือเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายโอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้กล่าวว่าวิทยาศาสตร์และงานวิจัยมีบทบาทที่สำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนประเทศ ซึ่งกระทรวงอวได้สนับสนุนผ่านความร่วมมือต่างๆ โดยโครงการ Famelab Thailand ในครั้งนี้ที่จัดขึ้นถือว่าจัดขึ้นมาต่อเนื่องเป็นปีที่หก เพื่อหวังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่สนใจวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น
โครงการนี้มีความสำคัญเพราะเราตั้งใจว่านอกเหนือจากการที่มีการแข่งขันกันแล้วเนี่ยเราต้องการเห็นสองอย่าง ประการที่หนึ่งเนี่ยก็คือ ประชาชนทั่วไปรับรู้ว่าวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ถ้านักวิทยาศาสตร์สามารถจะสื่อสารแบบเข้าใจได้เนี่ยนะครับจะทำให้ประชาชนเกิดความสนใจเกิดการเรียนรู้แล้วก็ให้การสนับสนุนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับซึ่งประชาชนให้ความสนใจอยู่แล้วแต่ถ้าเราเพิ่มมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นว่าทำอะไรเกิดประโยชน์อะไรนักวิทยาศาสตร์กำลังทำอะไรประการที่สองเนี่ยก็คือเราอยากที่จะเห็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งกำลังอยู่ในวัยศึกษาวัยเรียนวัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยเออเห็นว่ารุ่นพี่ทำงี้นะเออ น่าสนใจนะทำอะไรแบบนี้จะเกิดประโยชน์กับอะไรเราต้องการเห็นการสร้างคนรุ่นใหม่แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ขณะที่นางเฮลกา สเตลมาเกอร์ ผู้อำนวยการ บริติช เคานซิล ประเทศไทยได้กล่าวว่าในสหราชอาณาจักรการสื่อสารวิทยาศาสตร์ได้ถูกบรรจุเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการสร้างความมีส่วนร่วมกับสาธารณะและมีผลทำให้ความแข็งแกร่งทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นโดยการแข่งขัน Famelab Thailand ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยพัฒนาวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยให้ได้รับความสนใจมากขึ้นเช่นเดียวกับที่สหราชอาณาจักร
Somebody who's a researcher might be a specialist in their, they will be a specialist in their field, um, but they won't necessarily have the skills that are needed in order to communicate what they're doing effectively. So that's where the British Council has come in, um, and, and we, you know, both through um, the correct use of, of English language, but also the very many ways of communicating um, uh, that, that are possible. We do trainings, um, and, and just the very fact, I think, that we are Um, using our media partners to, to have these people, as I said earlier, doing engaging, short, um, uh, and understandable presentations, I think in itself is helping to change uh, the mindsets of people who Maybe thought that science was boring and very specialist, but as I said earlier also, I, I think that uh, having a wider understanding of what these new innovations are could help um, to, to make them go, you know, much, much wider in terms of their reach.
สำหรับการแข่งขัน Famelab Thailand เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สาม พฤษภาคม โดยสมัครผ่านการส่งวิดีโอเล่าเรื่องงานวิจัย หรือเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ความยาวไม่เกิน สาม นาที ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บริติชเคานซิล ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เฟมแล็บ โดยผู้ที่ได้รับคัดเลือก สิบ คนสุดท้าย จะได้เข้าร่วมอบรมมาสเตอร์คลาส เรียนรู้ทักษะการนำเสนอวิทยาศาสตร์ กับผู้เชี่ยวชาญ จากสหราชอาณาจักร และได้รับเงินรางวัล พร้อมหลักสูตรพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท รวมทั้งจะได้เป็นตัวแทนจากประเทศไทย ในการแข่งขันรอบนานาชาติแบบออนไลน์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่